ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว <coughs> ตอนนี้ไปโปรดสดับการศึกษาพระกรรมฐาน <coughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องหมวดของกสิณต่อ เพราะว่าหมวดของกสิณที่พูดมาแล้วนั้นได้พูดไปถึงกสิณทั้งหมด เป็นสิบอย่างด้วยกันเข้าอยู่ในลักษณะของฌานสี่ นี่การศึกษาพระกรรมฐานของบรรดาท่านทั้งหลาย จงอย่าลืมอารมณ์อย่างหนึ่งนั่นคืออุทธัจจะกุกุจจะ ได้แก่อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นักกรรมฐานจริงๆที่ปฏิบัติกันมา มักจะมีความกลุ้มเรื่องการทรงอารมณ์ตัวไม่อยู่ ทั้งนี้ก็ขอท่านทั้งหลายจงอย่าลืมว่าคำว่าอุทธัจจะ มีอารมณ์ฟุ้งซ่านจะระงับได้จริงๆแต่พระอรหันต์เท่านั้น <coughs> นอกจากนั้นจะไม่มีใครสามารถจะระงับได้อย่างจริงจัง เว้นไว้แต่การฟุ้งซ่านนั้นจะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้น ถ้าหากว่าท่านผู้ใด สามารถจะทำจิตให้สงบจากอารมณ์ของความชั่วคือในด้านของอกุศล จิตน้อมไปในด้านของความดีมีพระกรรมฐานสี่สิบหรือว่ามหาสติปัฏฐานสูตรข้อใดข้อหนึ่ง ในขณะที่ปฏิบัติครั้งหนึ่งช่วงหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีห้านาทีสิบนาทีก็ตาม ก็จงภูมิใจว่าเวลานี้เราได้มีโอกาสชนะความชั่วคือนิวรณ์ห้าหรือกิเลสได้แล้ว แต่ได้ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าว่าครั้งหนึ่ง เราชนะได้หนึ่งนาทีหรือสองนาทีหรือสามนาที วันหนึ่งมีเดือนหนึ่งมีสามสิบวัน ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ถ้าเราปฏิบัติระงับจิตได้อย่างนั้นครั้งละสองสามนาทีถ้าสิบครั้งมันก็สามสิบนาทีเป็นต้น คิดว่าโอกาสของจิตเรายังน้อมเข้าเป็นด้านของกุศลขณะใดที่จิตสงัดจากกิเลสคือความชั่วของจิต จิตน้อมไปในด้านของความดีมีพระกรรมฐานสี่สิบหรือมหาสติปัฏฐานสูตรข้อใดข้อหนึ่ง ก็ควรจะภูมิใจว่าเรามีโอกาสชนะกิเลสได้บางตอนบางจุด ถ้าเราสามารถทำให้ชนะได้เรื่อยๆไปไม่ช้ากิเลสก็จะสลายตัว เหมือนกับเราขัดสนิมวัตถุที่มีสภาพใหญ่ เราขัดได้ครั้งละน้อยๆแต่ขัดไปบ่อยสนิมก็หมดข้อนี้มีอุปมาชั้นใด แม้จิตใจของเราที่ถูกกิเลสพอกก็เช่นเดียวกัน ถ้าขยันทำบ่อยๆไม่มีความประมาทไม่ช้าเราก็จะถึงความดี สำหรับในวันนี้จะขอพูดถึงเรื่องกสิณ การปฏิบัติจับกสิณเป็นอารมณ์ แล้วก็ทำตนให้เข้าถึงอรหัตผล สำหรับการปฏิบัติพระกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัท จงศึกษาจริตหกให้เข้าใจ และก็จงทราบพระกรรมฐานที่เหมาะกับจริต ถ้าหากว่าปฏิบัติผิดมันก็เป็นผลร้าย แทนที่เราจะได้ดีเราก็กลับไม่ได้รับผลดีตามที่เราเสียเวลาไป ตัวอย่างของเรื่องกสิณนี้ ก็เช่นเดียวกัน จะลืมว่ากสิณหกอย่างคือปฐวีกสิณ เตโชกสิณวาโยกสิณอาโปกสิณ แล้วก็อากาศกสิณอาโลกสิณหกอย่างนี้เป็นกสิณกลาง ท่านที่เจริญพระกรรมฐานจะมีจริตอะไรก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลทั้งที่สุดเหมือนกัน สำหรับกสิณอีกสี่อย่าง คือโลหิตกสิณกสิณสีแดง ปีตกะกสิณกสิณสีเหลือง นีลกสิณกสิณสีเขียว โอทาตกสิณกสิณสีขาว สี่อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเหมาะสำหรับท่านที่มีโทสะจริตเท่านั้น คือหมายความว่าเป็นคนโกรธง่าย คนมีอารมณ์โกรธง่ายมีความฉุนเฉียวง่ายปฏิบัติกสิณสี่ประการนี้เหมาะกับจริตของตน สำหรับวันนี้ก็จะขอนำพระสูตร ที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงทรงใช้กรรมฐานเหมาะกับจริต โดยเฉพาะในด้านของกสิณ มาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทตามสมควรแก่เวลา ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้นสาอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู ซึ่งมีนามว่าพระมาพระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกฝ่ายขวา เป็นผู้ทรงปัญญาเลิศกว่าบรรดาพระสาวกทั้งหมด ในกาลครั้งหนึ่งสาวอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต มีสัทธิวิหาริกคือมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเข้ามาบวช ท่านผู้นั้นตามพระบาลีท่านไม่ได้บอกชื่อ ท่านบอกแต่เพียงว่าเป็นลูกชายของนายช่างทองเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสวยฐานะดี พระสารีบุตรท่านก็คิดว่าคนหนุ่มอย่างนี้มีรูปร่างหน้าตาสวยฐานะดี อาจจะหนักไปในโลกีวิสัยคือกามคุณ จึงให้พระกรรมฐานที่ปฏิบัติเบื้องต้นได้แก่อสุภกรรมฐาน สำหรับอสุภกรรมฐานคือการพิจารณาร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของสกปรก ตามความเป็นจริง อารมณ์อย่างนี้เป็นเครื่องตัดกามกามคุณห้าคือพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศเป็นต้น แต่ได้ว่ากรรมฐานกองนี้ไม่เหมาะกับจริตของพระผู้เป็นผู้เป็นลูกศิษย์คือลูกชายในช่างทอง พระสารีบุตรสอนให้เจริญกรรมฐานกองนี้ตลอดพรรษาคือสามเดือน ในระหว่างนั้นพระสารีบุตรกับพระพุทธเจ้าไม่ได้จำพรรษาอยู่ร่วมกัน เป็นอันว่าพระลูกชายในช่างทองไม่มีโอกาสจะได้แม้แต่ฌานสมาบัติ ท่านพระสารีบุตรก็คิดว่า พระองค์นี้คงจะไม่ใช่เป็นผู้ที่วิสัยของเราจะพึงทรมานได้ คำว่าทรมานหมายความว่ากลับใจจากอารมณ์ชั่ว หันเข้ามาหาความดี จัดกลับใจจากอารมณ์ของจิตที่เป็นปุถุชนให้เป็นผู้ทรงฌาน หรือว่าเป็นพระอริยเจ้า พระสารีบุตรใครก็รู้จักว่ามีปัญญาดีมากนอกจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจะมีใครยิ่งไปกว่าพระสารีบุตรไม่มี ในเมื่อพระสารีบุตรเป็นอรหันต์อัครสาวกฝ่ายขวาเป็นผู้เลิศกับคนทั้งหมดอรหันต์ทั้งหมดในด้านปัญญา แล้วก็ยังจะให้กรรมฐานผิดแก่กุลบุตรผู้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาหรือเข้ามาศึกษา ตอนนี้ท่านผู้ฟังโปรดรับทราบไว้สักนิดหนึ่ง ว่าเดี๋ยวจะคิดว่าพระอรหันต์ขนาดนั้นยังมีความโง่ ความจริงคำว่าอรหันต์ ย่อมตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเหมือนกัน อรหังสุขาวิปัสสโกเตวิโชชลพิญโยปริสัมพิทัปปโต แต่แต่ว่าพระอรหันต์ทุกท่านจะมีความรอบรู้เท่าพระพุทธเจ้านั้นไม่มี และอีกประการหนึ่งสำหรับคนที่เกิดมาในพระพุทธในเขตนี้ ไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ทุกองค์จะสามารถทำคนทุกคนให้เป็นพระอริยเจ้าได้ ถึงแม้ว่าท่านผู้นั้นจะมีวาสนาบารมีเป็นพระอริยเจ้า เพราะคนที่เกิดมานี้แบ่งเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งบรรดาพระอรหันตสาวกทั้งหลายสามารถจะทรมานใจ กลับใจจากอารมณ์ที่มีกิเลสให้เป็นคนที่หมดจากกิเลสได้นี่พวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่งนั้นเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าโดยตรงคนอื่นไม่สามารถจะทำเธอให้เป็นพระอรหันต์ได้ จะเห็นได้ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ทปรินิพพาน ความจริงองค์สมเด็จพระวิชิตมารจะปรินิพพานในเมืองใหญ่ๆก็ทำได้ แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องไปที่กุสินารามหานคร ทั้งนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินวรตั้งใจไปโปรดปริพาชกท่านหนึ่ง ซึ่งปริพาชกท่านนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงทราบ ว่านอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระอรหันต์องค์ใดสามารถจะทำท่านให้เป็นพระอริยสาวกได้ นี่ขอได้โปรดทราบโดยย่อไว้เพียงเท่านี้ ว่าการฝึกพระกรรมฐานนั้น แต่สมัยนี้ก็เช่นเดียวกัน การฝึกพระกรรมฐานนี้จะต้องเป็นคนที่สืบ บำเพ็ญความดีคือบุญบารมีมาร่วมกัน ถ้าหากว่าต่างคนต่างพวกต่างหมู่ต่างคณะกันมาในการก่อนเราก็ไม่สามารถจะพูดให้เข้าใจได้เหมือนกัน บางท่านชอบใจพระองค์นี้บางท่านชอบใจพระองค์นั้นบางท่านชอบใจคณะโน้น บางท่านชอบใจสำนักนี้ที่ชอบใจคือเข้ามาที่นี่ไม่ชอบใจที่นี่ แต่ไปชอบใจที่อื่นก็จงอย่าคิดว่าท่านผู้นั้นเป็นคนโง่ จงทราบว่านั่นท่านไม่เคยอบรมความดีร่วมมากับคณะของเราในอดีตชาติ มันเป็นเรื่องการอบรมกันมากับคนอื่นจึงได้พูดกันรู้เรื่องกัน นี่ขอพูดเรื่องของพระช่างทอง เมื่อพระสารีบุตรมาพิจารณาว่ากุลบุตรผู้นี้คงจะไม่ใช่วิสัยของเราที่จะฝึกฝึก ให้เดชให้เธอทรงฌานเนื้อเป็นพระอริยเจ้าได้ ท่านก็มาพิจารณาว่าเห็นจะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะสงเคราะห์เธอได้ เมื่อออกพรรษาปวารณาพรรษาแล้วจึงได้พาเธอไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ไปกราบทูลเหตุที่ฝึกให้ทรงทราบ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพิจารณาด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ก็ทรงทราบว่าสมเด็จพระวิชิตมารสามารถจะฝึกเธอ ให้ทรงความเป็นพระอรหันต์ได้ ฉะนั้นพระองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสกับพระสารีบุตร ว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร กุลบุตรผู้ใดที่มีความปรารถนาดี มีศรัทธาที่ตถาคตไม่สามารถจะช่วยได้นั้นไม่มี ถ้าเช่นนั้นขอสารีบุตรเธอจงกลับไปได้ปล่อยให้เธออยู่กับตถาคต เมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงทราบ ว่าลูกชายในช่างทองคนนี้เป็นคนสวยก็จริงแหละแต่ที่ว่าไม่ใช่คนมีจิตหนักไปในราคะจริต คือมีจิตหนักไปในโทสะจริต ฉะนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจึงได้เลือกพระกรรมฐานที่เหมาะกับใจของเธอ คือโลหิตกสิณ คำว่าโลหิตกสิณนี่หมายความถึงกสิณสีแดง พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงเนรมิตดอกบัวทองคำขึ้นดอกหนึ่ง มีสีแดง แล้วก็ยื่นให้กับพระผู้นั้น พระท่านนั้นมารับไปแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงแนะนำว่าเธอจงไปนั่งที่กองทรายหน้าวิหาร เอาก้านบัวปักลงกับทราย แล้วก็ลืมตาจำสีแดงให้ให้ชัดให้จำได้ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงแล้วก็ภาวนาคิดว่านี่สีแดงสีแดงสีแดง ถ้าภาษาบาลีเขาบอกโลหิตกสินังโลหิตกสินัง ถ้าบังเอิญภาพนี้มันเลือนไปจากใจ เธอจึงลืมตาขึ้นมาดูใหม่ จำได้ภาพได้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดง ทำอย่างนี้ตลอดไปจนกว่าจิตจะทรงตัว เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานคำแนะนำเพียงเท่านี้ พระลูกชายนายช่างทอง ก็นำดอกบัวทองคำที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงมอบให้ แล้วก็นำไปเอาทำทรายเป็นกองมูลขึ้นแล้วก้านดอกบัวปักลงไป ลืมตาจำภาพสีแดง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดง เมื่อจิตมันเลือนไป ภาพหายไปจากความรู้สึกและความจำ ท่านก็ลืมตาขึ้นมาดูใหม่ จำสีแดงของดอกโบวจนชัดแล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดง สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เพียงครู่เดียวปรากฏว่าภาพสีแดงของดอกบัวทองคำก็ปรากฏในจิตของท่านชัด ท่านลืมท่านหลับตานึกถึงภาพสีแดงเรื่อยๆไปจิตก็เริ่มเป็นสมาธิสูงขึ้น ภาพสีแดงนี่ก็หายค่อยๆกลายเป็นสีเหลือง เหลืองอ่อนลงไปทุกทีทุกทีจนกระทั่งเป็นสีขาว ตอนนี้ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิ ต่อไปจากสีขาวก็กลายเป็นสีแพรวพราวเป็นประกายพรึก จะนึกให้ใหญ่ก็ได้จะนึกให้เล็กก็ได้จะนึกให้อยู่สูงก็ได้จะนึกให้อยู่ต่ำก็ได้ใจของท่านทรงอยู่ในอารมณ์นั้น จิตมีความชื่นบานเป็นเอกคตารมณ์กับอุเบกขารมณ์ คือหมายเอกคตารมณ์หมายถึงว่าจิตจับถึงภาพเป็นประกายพรึกนั้นชัดเจนแจ่มใส อุเบกขารมณ์อารมณ์ไม่ยุ่งกับอารมณ์ใดๆจับภาพนั้นโดยเฉพาะ อยู่ได้นานพอสมควร เวลานั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาอยู่ในพระมหาวิหาร ทรงพิจารณาด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ก็ทราบว่าเวลานี้พระลูกชายนายช่างทอง ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ใช้กสิณสีแดงเป็นนิมิต เวลานี้จิตเธอผ่องใสทรงฌานสีได้แล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงทรงพิจารณาต่อไป ว่าองค์นี้ถ้าเราไม่ช่วยเธอเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า จิตทรงฌานสี่ได้แล้วแต่ถ้าว่าเธอจะสามารถทำจิตของเธอให้ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้หรือไม่ สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบโดยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอก็ไม่สามารถจะช่วยตัวเองให้เป็นพระอรหันต์ได้จะได้แต่ทรงฌานโลกี ฉะนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์จึงทรงช่วย วิธีช่วยก็คือ ทรงนิรมิตดอกบัวที่สีแดงมีความแจ่มใสนั้น ให้มีสีเศร้าหมอง กลายเป็นของเก่าคล้ายๆกับว่าดอกบัวจะแห้ง เมื่อเริ่มแห้งลงไปแล้ว พระองค์นั้นเมื่อพิจารณาภาพกสิณชัด พอมีความชื่นใจพอกับความต้องการ จึงได้ลืมตามาดูดอกบัวก็ตกใจว่าเอ๊ะ ดอกบัวนี่เป็นดอกบัวทองคำมีสีแดง เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้เรา ก็มีอาการแจ่มใสนี่ครู่เดียวเท่านั้นทำไมกลายเป็นบัวเก่าหมายความบัวแห้งไปแล้วขาดความสดใส เธอก็พิจารณาถึงภาพนั้นแล้วก็หลับตาตั้งใจจับภาพนิมิตจิตทรงตัว แล้วก็พิจารณาต่อไปว่าโอ๋หนอชีวิตคือร่างกายของคนและสัตว์ก็มีสภาพเช่นนี้ เดิมทีก็มีความผ่องใสต่อไปก็มีการร่วงโรยไปมีความเหือดแห้งไป มีความแก่เข้ามาครอบงำความสวยสดงดงามมันก็จะสลายตัวเช่นเดียวกับดอกบัวนั้น เธอหลับตาพิจารณาจนมีความชุ่มชื่นใจจิตใจจับอยู่ถึงกฎธรรมดา ว่าความสดใสทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่มีตลอดกาลตลอดสมัยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความผ่องใสต่อไปมันก็ร่วงโรยแบบนี้ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระมหามุนีจึงทรงนิรมิต ให้ดอกบัวแห้งนั้นกลีบหล่นลงไป เหลือแต่ฝัก เกสรก็หล่น พระองค์นั้นลืมตาขึ้นมาดูอ้าวก็คิดว่าแล้วกัน ดอกบัวนี้เมื่อสักครู่แห้งเวลานี้กลีบหล่นลงไปเสียแล้ว เกสรก็หล่นเหลือแต่ฝักแห้งติดก้านอยู่ จึงได้มาพิจารณาภาพดอกบัวกับร่างกายของคนและสัตว์ ก็มีความรู้ด้วยปัญญา ว่าในที่สุดร่างกายของคนและสัตว์และวัตถุธาตุทั้งหลายก็มีสภาพเช่นนี้ ความแก่เข้ามาถึงแล้วยังไม่พอดียังมีความหง่อมเข้ามาถึงอีก จิตใจเธอก็ปลงคิดว่าขันธ์ห้าคือร่างกายของคนก็ดีของสัตว์ก็ดี หรือว่าวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีไม่เป็นของน่ารักไม่มีความจีรังยั่งยืนไม่มีความถาวร ในที่สุดก็จะมีความเศร้าหมองและร่วงโรยไปอย่างนี้ จิตคลายจากความรักในระหว่างเพศ ตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้ทรงนิรมิตให้ดอกบัวหักเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนละเอียดลงไปกองกับทราย เมื่อพระลูกชายในช่างทองลืมตาขึ้นมาดูก็ตกใจว่าโอ๋หนอ ดอกบัวทองคำมีความแข็งแรงร่วงโรยยังไม่พอยังหักละเอียดลงไปเช่นนี้ ชีวิตตินทรีย์ของเราก็เช่นเดียวกัน และร่างกายของบุคคลอื่นก็เช่นเดียวกัน วัตถุธาตุทั้งหลายเหล่าอื่นในโลกนี้ก็มีสภาพเช่นเดียวกัน เมื่อมีความเกิดขึ้นมาในเบื้องต้น เมื่อเกิดมาใหม่ๆก้าวก็ไปหาความเจริญเดินทางก็ไปหาความผ่องใสและแข็งแรง เมื่อมีความเติบโตถึงที่สุด เมื่อหมดภารกิจคืออายุแห่งการทรงตัว ในความผ่องใสแล้วความเสื่อมก็เข้ามาถึง ในที่สุดก็มีความตายเข้ามาถึงอย่างนี้ ถ้าเราจะเอาอารมณ์จิตของเรานี้มาเกาะตัวเราว่าร่างกายมันจะเป็นที่พึ่งสำหรับเราก็ดี มันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยก็ดี ไม่จะคิดว่าท่านผู้ใดผู้หนึ่งในโลกนี้ ที่มีคุณกับเรา ท่านจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยก็ดี หรือคิดว่าวัตถุธาตุใดๆที่ถือว่าเป็นสมบัติของเรานี้มันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยก็ดี เป็นอันว่าไม่มีแน่ ความรู้สึกของท่านมาคิดว่าเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มันก็ต้องมีความแก่คือความร่วงโรยไปตามระยะเวลาการ ในขณะที่ทรงชีวิตอยู่นั้นความบีบคั้นจากโรคภัยไข้เจ็บมันก็มีเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ แล้วก็ในที่สุดมันก็จะต้องตายไปเหมือนกับดอกโบที่กำลังหักเกลื่อนกลาด เลี่ยแต่ออยู่กับพื้นทราย พิจารณาไปแล้วก็คิดว่าเมื่อเราตายหรือเราไม่ตาย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายหรือว่าคนและสัตว์ที่รักก็จำจะต้องพลัดพรากจากกัน เมื่อเราไม่ตายก่อนเขาเขาก็ตายก่อนเรา ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ อันนี้แต่หากว่ามันไม่หมดไปก่อนเราตายเราก็ตายก่อนมันมันไม่จากเราก่อนเราก็จากมันก่อน เป็นอันว่าชีวิตและร่างกายไม่มีความหมาย ถ้าเรายังพึงต้องการความเกิดอยู่เพียงใด หมายความว่าถ้าจิตใจของเรายังรักในรูปสวยในเสียงเพราะในกลิ่นหอมในรสอร่อยในสัมผัสระหว่างเพศ หรือว่ามีความต้องการร่างกายของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีความต้องการร่างกายของเราก็ดี มีประความประสงค์จะยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายว่าเป็นสมบัติของเราก็ดีอย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกฎของธรรมดาสามารถจะต้องทำให้พลัดพรากจากกัน ร่างกายของเรานี้เดิมเป็นเด็ก เราก็เป็นเด็กเล็กต่อมาเป็นเด็กใหญ่เวลานี้เป็นเด็กโตคือเป็นหนุ่ม ต่อไปความแก่ก็จะเข้ามาครอบงำเราเช่นเดียวกับปู่ย่าตายายบิดามารดาของเรา และในที่สุดร่างกายก็จะพังไป เป็นนั้นว่าร่างกายได้หาความจีรังยั่งยืนหาความดีไม่ได้ ท่านก็ตัดสินใจว่านับตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเราจะไม่ยึดถืออะไรทั้งหมด ว่าเป็นเราเป็นของเราร่างกายที่เราอาศัยอยู่ก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ทั้งหมดก็ดี ไม่มีอะไรเป็นสาระไม่มีอะไรเป็นแก่นสารไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง เราไม่มีความปรารถนาต่อไป เมื่อจิตใจของพระในช่างทองพิจารณาอย่างนี้แล้วสักครู่เดียวก็ปรากฏว่าท่านก็บรรลุอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา สำหรับวันนี้ที่นำเรื่องราวของพระลูกชายในช่างทองมา เล่าสู่กันฟังเพื่อท่านทั้งหลายจะได้สดับ จับเอาไปปฏิบัติสำหรับในคืนพรุ่งนี้จะใช้กสิณควบกับอริยสัจสำหรับพวกเราจะปฏิบัติต่อไป นี่ขอบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายที่สดับแล้ว คือจงทราบว่าธรรมะที่นำมาแนะนำนี่เป็นธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ใช่ของกระผม ขอท่านทั้งหลายต้องทำใจเช่นเดียวกับพระนายช่างลูกชายในช่างทอง แต่ว่าท่านจะฝึกกสิณกองใดกองหนึ่งก็ได้ตามอัธยาศัยถ้าเพื่อความสบายไม่ลำบากไม่ผิดจริต ก็จงฝึกในกสิณหกอย่างคือปฐวีกสิณเตโชกสิณวายโยกสิณอาโปกสิณ อากาศกสิณอาโลกสิณ อย่างนี้ไม่ผิดกับจริตของตนเพราะเป็นกสิณกลางจะมีผลกับบรรดาท่านทั้งหลาย และต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านทั้งหลายกรุณาตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้รู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี